สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม A M G studio ครับ ในวันนี้เราจะมาวิเคราะห์เรื่องย่อและตัวอย่างของโปเกมอนเจอร์นี่ตั้งแต่ตอนที่ หนึ่งร้อยสาม จนถึง หนึ่งร้อยแปด ตัวพร้อมใจพร้อมไปกันเลย
金夜は金ピカ。
มาเริ่มด้วยที่ตอน หนึ่งร้อยสาม นะครับซาชิกับซีตอนการฝึกฝนพิเศษแห่งมิตรภาพ เหตุการณ์เริ่มขึ้นที่ภูมิภาคคาร์ลอสซาชิได้ไปเข้าแข่งขันไฮเปอร์คลาสอยู่ที่เมืองมีอาเร่ซิตี้ซึ่งซาชิด้วยความที่เป็นคนดีและรักพวกพ้อง จึงถือโอกาสตอนนี้ไปเยี่ยมพวกพ้องเก่าที่เคยเดินทางไปร่วมกันในภูมิภาคคาร์ลอสนั่นคือซีตอนกับยูริก้าปอลอไม่มีเซน่านะครับ แล้วนอกจากนี้ซาชิได้รับการฝึกฝนพิเศษจากยิมลีเดอร์สายฟ้าอย่างซีตอนในรูปแบบของการ battle แต่ว่าเกิดเหตุการณ์ผิดปกติกับเนกิกาไนท์และอูโอโดรากอนก็ได้สงสัยเนกิกาไนท์และมาต่อที่ตอน หนึ่งร้อยสี่ ไฮเปอร์คลาสการปะทะกันระหว่างสี่จตุรเทพ ดาเซนาหลังจากที่ซาชิได้ฝึกฝนพิเศษกับซีตอน เพื่อร่วมเดินทางในภูมิภาคคาร์ลอสแล้วคู่ต่อสู้ครั้งนี้ของซาชินั่นก็คือสี่จตุรเทพมังกร แห่งภูมิภาคกาลาลาซีนาซึ่งเธอได้อยู่อันดับที่ ยี่สิบสอง ของไฮเปอร์คลาสซึ่งดูแวบแรกเธออาจเป็นผู้หญิงที่ดูใจดี แต่การต่อสู้ของเธอช่างรุนแรงและดุดันเหลือเกิน นับว่าศึกครั้งนี้ซาชิต้องรับมือกับผู้เชี่ยวชาญประเภทมังกร แต่ด้วยพลังการฝึกฝนพลังมิตรภาพของซาชิและโปเกมอนของเขา อย่างเนกิกาไนท์และฮูโอโดรากอน จะสามารถทำให้ซาชิชนะคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งนี้ได้หรือไม่ เราต้องลุ้นกันต่อไป นอกจากว่าทำไมซาชิถึงไม่ใช้ไคริวในการต่อสู้ ซึ่งจะทำให้ซาชิได้เปรียบเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าอีกฝ่ายจะมีเมกาและเนกิกาไนท์กับฮูโอโดรากอน จะได้มีท่าใหม่ก็ตาม ตรงนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าซาชิคิดอะไรอยู่ ขนาดผมอวยเขามาตลอด หรือว่าซาชิอยากจะเล่นเป็นอัศวินสู้กับมังกร แบบอะไรทำนองนี้ แล้วตอนที่ หนึ่งร้อยสาม กับ หนึ่งร้อยสี่ ทางโปเกมอนเจอร์นี่จะฉายเป็นตอนพิเศษ หนึ่งชั่วโมงเต็มในวันที่ หนึ่ง เมษายน แล้วต่อไปก็ว่าตอนที่ชื่อเรื่อง หนึ่งร้อยห้า จนถึง หนึ่งร้อยแปด ของโปเกมอนเจอร์นี่ว่าจะมีอะไรบ้าง บอกตรงนะครับ สามตอนนี้ยังไม่มีเรื่องย่อปรากฏ ซึ่งข้อมูลที่พูดมาส่วนมากจะเป็นการมโนเอาล้วนๆ งั้นมาเริ่มที่ตอนที่ หนึ่งร้อยห้า กันเลยครับ ในชื่อตอนว่าอีวุยกับดีมเซีย การพบเจอและการเจอกันอีกครั้ง และในตอนนี้จะเป็นการเปิดตัวตัวละครใหม่ อย่างลูเซียหลานสาวของอดีตแชมเปี้ยนแห่งภูมิภาคโคเอ็น ที่ผันตัวมาเป็นโปเกมอนคอร์ดิเนเตอร์ และนอกจากนี้ยังเป็นการเดบิวต์ของโคฮารุ ที่เข้าแข่งขันประกวดโปเกมอนเป็นครั้งแรก แล้วยังมีการปรากฏตัวของริมเชียร่างพัฒนาของอีบุย ที่คาดว่าน่าเป็นของลูเชีย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่สิต้องพูดว่า หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ในตอนนี้นอกจากรูปภาพก็ยังไม่มีอะไรพิเศษเป็นอย่างมาก และตอนนี้จะออกอากาศในวันที่ แปด เมษายน แล้วมาต่อที่ตอน หนึ่งร้อยหก ตัวร้ายที่แทบจะไม่มีบทในซีซั่นนี้ อย่างแก๊งร็อกเก็ต ซึ่งตอนนี้มีชื่อว่า รายการใหม่อาจากวิทยุกระจายเสียงแห่งความลับของแก๊งร็อกเก็ต ซึ่งตอนนี้น่าเป็นตอนที่เกี่ยวกับแก๊งร็อกเก็ตโดยเฉพาะ หลังจากที่โดนทีมงานโกงค่าตัว จนมาแสดงได้อาทิตย์ละครั้งต่อเดือน ซึ่งตอนนี้จะฉายในวันที่ สิบห้า เมษายน แล้วต่อไปก็มาถึงที่ตอน หนึ่งร้อยเจ็ด ในชื่อตอนว่าช่วยด้วยลูกพี่วังบาจิ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้ปรากฏเรื่องย่อหรือรูปอะไรเพิ่มเติม แต่ถ้าเราฟังจากชื่อตอน ตอนนี้น่าจะเป็นตอนของวันพาจิอย่างแน่นอน ไม่แน่นะครับในตอนนี้วันพาจิอาจจะพัฒนาร่าง กลายเป็นปารุสุวังก็เป็นได้ เพราะว่านี่คือตอนของน้อง แล้วในตอนนี้จะฉายในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน แล้วต่อไปก็มาถึงที่ไฮไลท์สำคัญในตอนที่ หนึ่งร้อยแปด และชื่อของตอนนี้ก็คือลูคาริโอเคโคกะคลื่นพลังแห่งโชคชะตา ซึ่งถ้าเราฟังจากชื่อตอนในตอนนี้ นอกจากจะเป็นการกลับมาของเคโคกะแล้ว ภายในชื่อตอนยังมี something อะไรบางอย่าง อย่างคลื่นพลังแห่งโชคชะตา และการพบกันระหว่างเอสโปเกมอนตัวใหม่และตัวเก่าของซาโตชิ ที่คนดูก็อยากให้กลับมา ไม่แน่ว่าทั้งคู่อย่างลูคาริโอและเคโคกะ อาจจะเป็นผู้ใช้งานระบบใหม่ ของเกมโปเกมอนที่ใกล้มาถึง อย่างโปเกมอนไวโอเลตและสกาเลต ซึ่งระบบนี้ผมคาดเดาว่าได้เป็นระบบรวมร่างนะครับ เพราะว่าเกมโปเกมอนไวโอเลตกับสกาเลตน่าจะอยู่ใกล้ช่วงรีเมคระหว่างภาค Black and White นะครับ ซึ่งภาคนี้มีไฮไลท์สำคัญอย่างการรวมร่างระหว่างโปเกมอนในตำนาน จนก่อเกิดเป็นไวท์คิวเลมและแบล็คคิวเลม และระบบนี้ถ้าได้มาประยุกต์ใช้กับเกมโปเกมอนจริงๆ มันจะเป็นอย่างไร แถมโปเกมอนสกาเลตและไวโอเลตยังมีลูคาริโอปรากฏอยู่ในเกม ถึงแม้ว่าลูคาริโอของซาชิจะได้ไปต่อหรือว่าอยู่ที่ศูนย์วิจัย ก็ไม่น่าจะมีปัญหา ถ้าเอามาขายก่อนกับเคโคกะ แต่ยังไงก็ตามนี่ก็แค่การมโนเอาความคิดส่วนตัวของผมล้วนๆ เพราะนอกจากชื่อตอนก็ยังไม่มีอะไรปรากฏ แต่ผมก็อดใจที่ดูตอนนี้ไม่ได้ ในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน แล้วทุกคนถ้าดูมาถึงตอนนี้แล้วคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ใต้ข้างล่างนี้นะครับ แล้วสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป จานี่